สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 22 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะยังอยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็เช่นเคยนะครับ Head to Head ของผมก็จะต้องมี Key Player นะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นนักเตะในกิจกรรม TOTS อยู่เช่นเคยนะครับแต่จะเป็นตัวอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับโปรแรงโหดจัดหนักกันเลยวันนี้นะครับวันนี้พี่มีโปรสุดพิเศษมาฝากกันอีกแล้วนะครับราคาแพ็คทุกแพ็คลดกระหน่ำ summer sale กันไปเลยนะครับบอกได้เลยคำเดียวนะครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คเขียวแพ็คฟ้านะครับแพ็คใหญ่ในราคาเพียงแค่ 1,050 บาทเท่านั้นเองนะครับรีบจัดกันเลยนะครับสายเติมสายเปย์ฟีฟ่าโมบายนะครับสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายรวดเร็วทันใจใช้เวลาเพียงแค่ 3-5 นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่มี refund 100% ด้วยนะครับแอดมินใจดีสุดๆเลยนะครับมีได้ที่นี่ที่เดียวนะครับที่ Elastic Shop สนใจ add ไลน์คุยได้เลยนะครับ @elasticshop มีแอดด้วยนะครับหรือจะกดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับ
สำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับก็เป็นนักเตะจากกิจกรรม TOTS นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะในลีกของลีกเอิงนั่นเองนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นเนย์มาร์จูเนียร์นั่นเองนะครับก็สำหรับเนย์มาร์จูเนียร์นี้นะครับในการ์ดนี้นะครับให้มาเป็นนักเตะ OVR 96 นะครับในตำแหน่ง LW นั่นเองนะครับเป็นนักเตะจากทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับหรือว่า PSG นั่นเองนะครับเป็นนักเตะสัญชาติบราซิลนะครับแล้วก็ boost ที่ให้มานะครับเป็น boost ความว่องไวนะครับ boost agility นั่นเองนะครับก็มีเพิ่มหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความว่องไวนะครับการเร่งความเร็วนะครับ acceleration นะครับเส้นโค้งก็คือการยิงลูกปั่นโค้งนั่นเองนะครับการทำประตูนะครับ finishing นะครับแล้วก็ปฏิกิริยานั่นเองนะครับสำหรับการ์ดนี้นะครับเท้าที่ถนัดนะครับให้มาเป็นขวา 5 ซ้าย 5 เลยนะครับโหถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับ ส่วนพลังงานนะครับก็ให้มาที่ 9 ช่องเลยนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ skill move นี้ก็ 5 ดาวเต็มเช่นกันนะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20M หน่อยๆนั่นเองนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับ stat นี้เป็น stat ที่ยังไม่ได้บวก boost นะครับไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับอันแรกนะครับการเร่งความเร็วนะครับ acceleration 109นะครับความเร็วการวิ่ง sprint speed 103นะครับการทำประตู 100นะครับ finishing นะครับ shot power นะครับพลังยิงนะครับ103นะครับ long shot ยิงไกลนะครับ98นะครับการคุมตำแหน่ง 101 นั่นเองนะครับถือว่ารวมๆทางด้านเกมรุกถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็มีการส่งลูกใกล้นะครับ short passing 100นะครับการส่งลูกไกลนะครับ long passing 95นะครับวิสัยทัศน์การมอง 105 นั่นเองนะครับ dribbling การเลี้ยงลูก 110นะครับ111 การควบคุมบอลก็คือ ball control นั่นเองนะครับ agility ความว่องไว 111 นะครับถือว่าเลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีลูกโหม่งอยู่ที่ 75 นะครับกระโดด 77 นั่นเองนะครับสำหรับส่วนสูงของเนย์มาร์นะครับสูงอยู่ที่ 175 เซนติเมตรนะครับ Attack Work Rate นะครับความขยันในเกมบุกนะครับสูงเลยนะครับแล้วก็ความขยันในการตั้งรับก็กลางๆนั่นเองนะครับ Defense Work Rate นะครับสกิลที่ติดตัวมาเป็นสกิล Rainbow นั่นเองนะครับ ส่วนสกิลแฝงนะครับมีด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับเอาเป็นภาษาไทยเลยนะครับก็มีบาดเจ็บง่ายนะครับเห็นแก่ตัวนะครับ แล้วก็มีสกิลเหนือชั้นนะครับสกิลเลี้ยงเร็วนะครับ speed dribbler สกิล playmaker นะครับก็ยิงปั่นไซก้อยก็เอา side foot shot นั่นเองนะครับถือว่ามีสกิล playmaker นี่ต้องหุบเข้ากลางแน่นะครับสไตล์เนย์มาร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดทีมกันนะครับแล้วเราก็จะไปลองดูค่าความสามารถของเนย์มาร์กันนะครับ ตอนนี้ก็จัดทีมมาแล้วนะครับมาในระบบ 5-2-2-1 นะครับเป็นแผนที่ผมถนัดนั่นเองนะครับก็เอาเนย์มาร์ยืนเป็น LW ตรงตำแหน่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูค่าความสามารถของเนย์มาร์ใน rank กันนะครับก็ไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถของเนย์มาร์ในการ์ดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันท้ายคลิปนะครับก็เพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าเนย์มาร์การ์ดนี้เก่งยังไงนะครับในความคิดของพี่นะครับก็ดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนนะครับทีมผู้มาเยือนได้เริ่มเล่นเขี่ยลูกก่อนนะครับบอลอยู่ทางซ้ายครับอินซีเย่ วนอยู่นะครับหนึ่งรอบเข้ากลางมากุนโดกันนะครับไหลต่อมาเอโต้ยังไงเอ่ยออกขวามาให้ออกมาที่ลาฟินยาครับยังไงไปได้ไหมไปไม่ได้ครับติดเทอร์นองเดส ออกมาที่เนย์มาร์ครับสัมผัสแรกยังไงเอ่ยเหลียงจี้ยึกยักยึกยักอยู่มองหาเพื่อนอยู่มีวิ่งเติมไปหนึ่งตัวครับปาดมาที่โมดิกเลียงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหจะตบกลับมาตบไม่ทันนะครับติดโคดี้ แกคืนกลับมาครับยังไม่ดีครับอยู่ที่เฮอร์นองเดสไหลต่อมาเนย์มาร์สไลด์เอาบอลยังไม่ออกด้วยจังหวะนี้ยังไงเอ่ย เหลียงจี้เอาคืนหลังไหมยังไงยังได้อยู่ครับจังหวะนี้เข้ากลางมาที่เซียดอฟเซียดอฟตั้งหลักก่อนครับจังหวะนี้ โหปาดมาไม่ดีครับติดเซียดอฟจังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนจะได้สวนบ้างนะครับฝันไดไปแก้มาได้นะครับจังหวะนี้เสียไปแค่ลูกทุ่มนะครับ ทีมผู้มาเยือนจะได้ทุ่มนะครับทุ่มมาที่โคดี้ คืนหลังมาที่ลูเบนดีอาร์นะครับออกมาทางซ้ายเปลี่ยนแกนมาบ้างครับที่เจ้าการเซโลเลียงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยพามาตะลุยมาคนเดียวเลยครับยังได้อยู่ด้วยครับหมุนเข้ากลางมาจังหวะนี้เอโต้ล็อก ติดเดซยี่ครับยังไม่ได้สับ ยังไม่มีโอกาสยิงจะแจ้งเลยนะครับจังหวะนี้จะได้สวนบ้างนะครับผมสวนขึ้นมาโดยแมสซี่นะครับเลียงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยล็อกหนึ่งจะ โดนอินซิเย่ครับ ทีมผู้มาเยือนแก้เอาคืนกลับมาได้นะครับเจ้าการเซโลเข้ากลางมาครับจังหวะนี้ยูเซ ทางขวามีให้มาทางขวาเลยครับที่ลาฟินยา ยังไงเอ่ยไม่ไปนะครับเข้ากลางมาที่เซดอฟไหลเลนชิงกันอยู่กับยูเซปาดมาจังหวะนี้ยังไงยังได้อยู่ครับเก็บได้ยูเซตีนะครับติดเดซยี่ ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้คืนมาที่เอโต้เอาสวยเลยจังหวะนี้ไหลมาที่เนมาครับหนีมาได้2คนจังหวะนี้ยังไงเอ่ยจะยิงหรือจะโยนครับยังไง ลูเบนดีอาร์ตแกยังเร็วครับ ยังไม่จิ้มออกไว้ได้นะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับทีมผู้มาเยือนตั้งเกมขึ้นมาใหม่อยู่ที่กลางสนามนะครับตอนนี้อยู่ที่ยูเซเอาโดนฟันได้ปั๊มไว้ ยังไงเอ่ยออกมาทางซ้ายสุดเลยครับไม่ทันแล้วนะครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ สำหรับเนย์มาร์ก็ถือว่าโอเคนะครับคล่องตัวดีนะครับจากที่ลองเล่นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ มาดูเกมกันต่อนะครับในครึ่งหลังแมสซี่ออกมาที่โมดิครับ ยังไงเอ่ยซ้ายมีขวามีให้มาที่เนย์มาร์เนย์มาร์พาเลื้อยมาครับยังไงยังได้อยู่ไหมยังไม่ได้ครับโดนทีมผู้มาเยือนตัดมาได้แล้วเอโต้ ปั๊มมาจังหวะนี้เซียดอฟไปเก็บคืนกลับมาออกมาที่แมสซี่เลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ครับตะลุยมาเองเลยเจอกับเจ้ากันเซโลหนีมาได้ด้วยจังหวะนี้จะโยนหรือจะล็อกยังไง ได้เป็นลูกทุ่มนะครับ สาเนติจะได้ทุ่มนะครับทุ่มเข้ามาที่เซียดอฟยังไงเอ่ยตรงกลางมีให้ไหมยังไงสายมีขวามีไหลมาที่เอโต้เอโต้ยังไงเอ่ยจะสับไหมติดโคดี้ครับ ทีมผู้มาเยือนยังแก้ออกมาได้จังหวะนี้จะได้ส่วนบ้างครับออกมาทางซ้ายสุดเลยยูเซบิโอเลี้ยงจี้ขึ้นมาเจอกับลูเบนดีอาร์ตยังไงเอ่ยลูกนี้ล็อกไว้ก่อนหนึ่งจังหวะรอเพื่อนเอาสิครับเสร็จดีอาร์ตแล้วปะเอา กุนโดกันยังเอาคืนกลับไปได้อีกจังหวะนี้อยู่ที่เซดอฟออกมาทางขวาสุดเลยครับที่ลาฟินยา ลาฟินยาเข้ากลางมาเซดอฟปาดมากุนโดกันแทงตามช่องมาที่เอโตโดนปั๊มไว้ดีอาร์ตเอาแล้วครับจังหวะนี้ดูเมมามันวิ่งไปช่องนู้นครับไหลต่อออกมาที่เนมาจังหวะนี้โล่งๆโอ้โหอย่างนี้ยังปั่นไปถึงทีครับยังไงเข้าขวาเรียบร้อยดีครับ 1-0 ไม่มีใครประกบอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับบอกเลยเนมาไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ ลูกนี้ปั่นเกือบเข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ มีโอกาสมีเวลาแต่งตัวเยอะเลยนะครับจังหวะนี้เอี้ยวตัวยิงยิงนิดๆนะครับ ขึ้นนำไป1-0สไตล์เนย์มาร์นั่นเองนะครับ ทีมผู้มาเยือนจะทำยังไงเอ่ยนะครับ ตีซอนเข้ากลางมากุนโดกันยังพอมีเวลาให้ตีเสมอยูเซบิโอไหลต่อเข้ากลางมายังไงเอโต้ออกมาทางซ้ายสุดเลยมีเจ้ากันเซโล ผิวเหลือเกินเจ้าตัวนี้นะครับเข้ากลางมาเอาโดนตัดอีกแล้วดีอาร์ตยังไงเอโต้วิ่งไปตามช่องอย่างนั้นเนย์มาร์หลุดอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงวิ่งตามกันมา2คนไม่ทันอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วเป็น2ประตูของเนย์มาร์เลยครับ จังหวะนี้นะครับหาช่องวิ่งได้ดีนะครับเนย์มาร์นะครับ จังหวะเนย์มาร์ขยับก็เห็นช่องเลยนะครับไหลมาตามช่องเรียบร้อยไปนะครับ ดูจากภาพช้าไหลมาจังหวะนี้แล้ว2ตัววิ่งมาไม่ประคองมาไม่เข้าด้วยนะครับ ประตูออกมาก็ไม่ทันแล้วนะครับ เป็น2-0ของเนย์มาร์นั่นเองนะครับถือว่าหาช่องทำประตูได้ดีนะครับเพื่อนเล่นง่ายดีนะครับเพราะว่าตัวแกวิ่งขยับหาช่องอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับเนย์มาร์นั่นเองนะครับ ทีมผู้มาเยือนจะทำยังไงครับเหลืออีกประมาณ5นาทีครับ ปาดมาลูกนี้จังหวะนี้อยู่ที่ยูเซ ออกมาครับที่เซียดอฟจะได้คืนบ้างไหมจังหวะนี้ปั๊มกันไว้เอากลายเป็นยูเซซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ จังหวะชนกันนะครับแล้วบอลกระชอกออกมาครับยูเซวิ่งมาเก็บตกลูกนี้โอ้โหยิงคมจริงๆนะครับ เป็น2-1แล้วนะครับ ถ้าอยากจะได้คืนต้องไปรีบโฉกกลับมาเร็วๆนะครับอ๋อเรียบร้อยครับลูกนี้ โมดิกตัดแบบนี้ก็จบเกมเลยนะครับชนะไปด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ2-1นั่นเองนะครับและเป็น2ประตูของเนย์มาร์จูเนียร์นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป headtohead คลิปนี้นะครับ Key Player ของเราก็คือเนย์มาร์จูเนียร์นั่นเองนะครับเราก็มาวิเคราะห์ค่าความสามารถของเนย์มาร์ในการ์ดนี้กันเลยนะครับก็ จากที่ลองเล่นมาแล้วนะครับ 5-6 เกมเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก่อนเลยนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับเท่าที่เล่นเนย์มาร์มานะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมว่าการ์ดของเนย์มาร์การ์ดนี้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าเป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่ามีความเร็วนะครับแล้วก็การทำประตูการจบสกอร์นิ่งมากนะครับพลังยิงก็โอเคนะครับแล้วที่สำคัญนะครับส่งบอลใกล้ส่งบอลไกลดีหมดนะครับปั่นโค้งก็โอเคนะครับที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยคือขวา 5 ซ้าย 5 นะครับก็คือได้ทั้งซ้ายทั้งขวา skill move นี่ก็ 5 ดาวเต็มนะครับ stamina ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหาช่องทำประตูได้ดีด้วยนะครับสำหรับเนย์มาร์ตัวนี้นะครับแกถนัด2เท้าด้วยนะครับไม่ว่าจะหาช่องไหนช่องซ้ายช่องขวาแกยิงได้หมดด้วยนะครับแล้วก็มีความว่องไวคล่องตัวดีด้วยนะครับถือว่าโอเคนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าตั้งแต่เล่นมาในซีซั่นนี้เนย์มาร์นี้ถือว่าโอเคสุดณตอนนี้นะครับไม่แน่ว่าต่อไปอาจจะมีเด็ดกว่านี้อีกนะครับแต่ส่วนตัวตอนนี้มองภาพรวมๆว่าใครที่อยากชอบเนย์มาร์หรือเป็นสาวกเนย์มาร์การ์ดนี้ไม่มีไม่ได้นะครับบอกได้แค่นี้คำเดียวเลยนะครับก็ทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ใช้เนย์มาร์การ์ดนี้อยู่นะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ